ครับสวัสดีครับนะครับก็เพิ่งมีเมนูใหม่เข้ามานะครับ เหมือนจะมาเมื่อวานมั้ยเมื่อวานผมเห็นแต่ป้ายนะครับ วันนี้เขามาแล้วนะครับ นี่ไง ซุปไก่มันฝรั่งนะครับ ผมก็ น่าจะเป็นของกินเล่นปะหรือกินกับข้าวแต่ผมว่าผมจะไปกินเล่นนะครับ ดูข้างในก็ประมาณนี้ครับมีปีกบนนะครับ แล้วก็แครอทนะครับผม เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่านะครับไป นี่ครับผมก็ได้มาแล้วครับ ซุปไก่มันฝรั่งนะครับ นี่ก็แวะบ้านลูกค้านะครับ ขอเขาเวฟเพื่อความร้อนๆฉ่ำๆนะครับ โอ้ร้อนขออนุญาตเปิดเลยนะครับ เป็นซุปไก่นะครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับ ผม ผมว่าเขา น่าจะให้กินเล่นมากกว่านะครับเขาบอกเป็นซุปไงผมเลยไม่ได้กินกับข้าวนะครับ ก็จะมีนะครับโอ้โหดูน่องปีกบนไก่ครับ ใหญ่ๆครับ เนี่ยให้มา2น่องนะครับ ผมถ้าต้มยำกุ้งได้กุ้งมาตัวใหญ่ๆ2ตัวครับ หรือเล็กกว่านี้ครับขอให้เห็นเป็นกุ้งใหญ่ๆนี่จบเลยครับ มะเขือเทศครับ แล้วก็พระเอกของเรานะครับเขาบอกเป็นมันฝรั่งนะครับ เฮ้ยมีนี่ด้วย แครอทนะครับ ขอซดซุปร้อนๆ สดชื่นดีครับ รสชาติ เค็มนิดๆหวานผักที่ต้มลงไปนะครับ เปรี้ยวปลายลิ้นนิดหน่อยครับเพราะว่า มีมะเขือเทศมาด้วยนะครับแล้วจะออกหวานผักด้วยที่ต้ม มะเขือเทศอร่อยครับ ขอลองไก่หน่อยนะครับโอ้โหร้อนๆ หูไก่นุ่มละลายเลยครับผม รูดได้เลย กระดูกอ่อน รูด ตามด้วยซุป ดีครับดีรสชาติมันอ่อนครับซุปจริงๆซุปต้องรสชาติอ่อนๆ เหมือนฝรั่ง นุ่มดีครับ มันฝรั่งคือมันฝรั่งนะครับไม่ค่อยมีรสชาตินะ แครอท เหมือนมันฝรั่งครับแต่กุนเดียวกัน แต่นุ่มดีครับมันฝรั่งแครอทก็นุ่ม ชิ้นใหญ่ ตามด้วยซุป มีมะเขือเทศด้วยอ่ะดีจริงๆ เปรี้ยวหวาน นี่ครับหวานมาจากหอมใหญ่ด้วยนะ นะครับเอาให้จบนะฮะ ชอบปีกบอลครับชอบน่องไก่ครับ ผมเต็มปากเต็มคำ นุ่มละลายเลยครับ ตามด้วยซุป นะครับ ก็เพิ่งเป็นเมนูที่มาใหม่ๆเลยนะครับ ก็ประมาณวันสองวันแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากลองซุปอ่อนๆนะครับ รสชาติไม่จัดก็ไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขานะครับ ซุปไก่มันฝรั่ง มันฝรั่งนุ่ม โอ้ย เอาให้หมด